แก้วน้ำเก็บอุณหภูมิแบรนด์แท้จากไทโซ่แก้วน้ำเก็บอุณหภูมิอย่างดีไม่ออกเหงื่อเลยนะครับฝาปิดแก้วน้ำอย่างดีไม่หกรั่วซึม และมีสายถือหิ้วให้ด้วยแปนบล็อกกันแก้วน้ำเก็บอุณหภูมิของแท้จากแบรนด์ไทโซ่ใส่กล่องมาแบบนี้นะครับ unbox มาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอให้หนึ่งกล่องเนี่ยเยอะมากเลยนะ ชิ้นแรกนะครับ แก้วน้ำเก็บอุณหภูมิขนาด 600 ml จากแบรนด์ไทโซหลอดดูดน้ำสแตนเลสเด้งได้ สายหิ้วแก้วน้ำลายไข่มุกแปรงทำความสะอาดหลอด ชุดฟองน้ำทำความสะอาดแก้วน้ำ สติกเกอร์ติดแก้วน้ำ แถมฝาปิดหลอดให้อีกหนึ่งอัน เดี๋ยวให้ดูแก้วน้ำใกล้ๆเลยนะครับ บริเวณโลโก้ตรงนี้ และข้อความตรงนี้ ข้อความสวยคมชัดแบบนี้เลยสำหรับสีที่ผมสั่งมาจะเป็นสีเทาเข้มนะครับ ลายขอบแก้วน้ำจะเป็นลอนสวยแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ทางด้านล่าง อันนี้ไปทางด้านบน ตรงนี้เป็นที่เก็บฝานี้ จะอยู่แบบนี้หลอดเนี่ยสามารถเก็บได้นะครับ แล้วก็เด้งให้ตัวได้นะ ลองเปิดฝาดูด้านในกัน อันนี้ทางด้านในนะครับ ที่ขอบฝามียางซิลิโคนอย่างดีซีลป้องกันการรั่วซึม ช่วยรักษาอุณหภูมิ อันนี้เป็นด้านในแก้วน้ำทำจากสแตนเลส304 อย่างดีเลยนะครับ เงาๆสวยๆแบบนี้เลย ใส่น้ำแข็งผสมน้ำผลไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ แก้วเนี่ยไม่ออกเหงื่อเลยนะ อันนี้ไปทางด้านหน้านะครับ ทางด้านล่างนะ แล้วก็ทางด้านบนนะครับ ตัวแก้วเดี๋ยวไม่มีออกเหงื่อเลยนะครับ ไม่มีไอเย็นซึมออกมาเลยนะครับ และสามารถเก็บหลอดถือหิ้วได้ กดลงไปแล้วหมุนล็อกเอาไว้ เพียงเท่านี้ก็เก็บหลอดเรียบร้อย น้ำไม่หกนะครับ ไม่มีน้ำหยดออกมาเลยนะ ในนี้มีน้ำแข็งอยู่นะครับ แล้วก็มีสายถือหิ้วให้ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเอาใจสาวๆ น้องๆ หนูๆ นะครับ เป็นสายวิบวับวิบวับแบบนี้เลย สายจับตรงนี้เหมือนเม็ดไข่มุกเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นยางซิลิโคนนะ ใส่ถือหิ้วได้แบบนี้เลยนะครับ เก็บได้ทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็น ช่วยรักษาอุณหภูมิได้ยาวนานเลยนะครับทางร้านมีแก้วเก็บอุณหภูมิให้เลือกหลายสีหลายรูปแบบ กดเลือกซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ